ทางลัดในการทำให้ได้ของระดับตำนานสีเขียวโดยไม่ต้องไปฟาร์มมอนนะครับ หรือว่าการได้ gem ที่เราต้องการโดยระบุเฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับ มันมีวิธีการอยู่แต่ว่าต้องการดอกจันใหญ่ๆนะครับ วิธีการนี้อาจจะเป็นวิธีการที่เหมือนจะเอาช่องโหว่ของเกมมาใช้หรือเปล่า คือเป็นวิธีที่หลายคนมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปเนี่ยก็มันเป็นวิธีการที่ทำให้คุณ ร่นระยะเวลาการฟาร์มนะครับ ให้ได้ของที่ต้องการเร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนมันเป็นวิธีที่ควรจะทำหรือไม่อย่างไรก็ผมเอามาให้ดู ส่วนใครที่มองว่ามันควรทำเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดอะไรก็เอาไปทำนะครับ ใครที่มองว่ามันไม่ไม่โอเคก็ไม่ต้องทำถือว่าเป็นผมเอามาให้ดูเป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกอ่ะผมขออธิบายปลายทางก่อนนะครับ จะได้ไม่งง คือปลายทางคือเกมเนี้ยมันจะมีมี เอ็น พี ซี คุณป้าใช่ไหม อันนี้คือคุณจะต้องเล่นมาที่ถึงแบบจบเนื้อเรื่องแล้วก็เป็น end game ระดับหนึ่งนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะมาหาคุณป้าหลอมได้ที่เมืองสุดท้ายนะครับ ไอเมืองเมืองเมือง เมืองร่างทรงเนี่ยนะครับ เมืองสุจาเนี่ยนะ เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูนะครับ เมืองสุจาเนี่ยนะ ก็จะมีคุณป้าที่เนี่ยหลอมของอยู่นะครับ ซึ่งมันสามารถเอาของที่เราไม่ต้องการเนี่ยมาหลอมเพื่อที่จะเป็นการชาของใหม่ได้ ดังนี้นะครับ มันทำได้สามอย่างหนึ่งคือ สามารถหลอม gem นะครับ ได้ที่ gem ที่เราต้องการได้นะครับ โดยมันจะมีแบ่งเป็น gem ของอาวุธสาม gem สามระดับระดับสี่ ห้า หกนะครับ แล้วก็ gem ของชุดเกราะระดับสี่ ห้า หก แต่อันเนี้ยมันจะเป็นการสุ่มออกมาว่าจะได้อะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นการการันตีว่ามันเป็น gem ของเกราะระดับสี่ ห้า หก ตามลำดับ แล้วก็ gem ระดับสี่ ห้า หก ของ ของอาวุธตามลำดับนะครับ อันนี้มันจะต้องไปสุ่มนะ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยมันก็จะมีการการันตีเรื่องของว่ามันเป็นเกราะหรือเป็นดาบ มันเป็นของอาวุธหรือของเกราะ แล้วก็มันการันตีระดับของ gem โดยไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งฟาร์มในการสู้มอนซ้ำๆนะครับ แต่ก็ยังเป็นระบบระบบกาชาอยู่ แล้วก็พอคุณเลือกไปนะครับ มันยิ่งระดับสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้ point ในการหลอมเยอะนะครับ ซึ่งถ้าคุณสังเกตเนี่ย สิ่งที่มันให้ point มากที่สุดเนี่ยนะครับ แต้มในการหลอมมากที่สุดก็คือตั๋ว Silver Ticket ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากดตั๋ว Silver Ticket ที่ตอนนี้ผมมีอันเดียวอยู่มันก็จะเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับทางซ้าย และถ้าเกิดว่ามันเกิน เกินโควต้าของมันนะครับ ซึ่งโควต้าของ gem มันเนี่ยมันคือเม็ดละหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเกินโควต้าของมันเนี่ยมันก็จะทบให้เป็นเม็ดที่สองเม็ดที่สามไปเรื่อยๆตามที่แต้มที่เราจะใส่นะครับ หมายความว่าถ้าใครที่มีตั๋วนี้เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะ ไป แลก ไอ้กับคุณป้าเนี่ยได้เยอะนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยมันจะมีทั้งตั๋ว silver แล้วก็ตั๋วทองตั๋วทองก็ยิ่งแต้มเยอะนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่สองที่สามารถหลอมได้นะครับก็คือเป็นวัตถุดิบที่เอาไปสร้างอาวุธของ อาวุธในตำนานอาวุธโบราณอาวุธอาเทียนนะครับสีเขียวนะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเราก็ต้องไปฟาร์มกับมอนระดับ end game ใช่ไหมเพื่อที่จะลุ้นให้ได้ ในสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นการแบบ เหมือนสุ่มออกมาเลยนะครับสุ่มออกมาเลยในระดับนี้นะครับแล้วก็ อาจจะทุ่นระยะเวลาหรือเปล่าในการที่ไม่ต้องไปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเป็นทางเลือกที่สองของคุณป้าแล้วก็ทางเลือกที่สามคืออันนี้คือเป็นการระบุ gem ไปเลยว่าเราอยากจะได้ gem อะไรนะครับคุณป้าบอกให้เราระบุได้เลยสมมติว่าผมอยากจะได้ gem gem ธาตุมังกรอะไรเงี้ยผมก็มาเลือกได้เลยว่าผมอยากจะได้ gem ธาตุมังกรกี่เม็ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันมี ทุกชนิดให้เลือกเลยอันนี้คือระบุเจาะจงไปเลยว่าอยากได้อะไรนะครับเผื่อเราขาดเหลือแต่ว่าข้อจำกัดคือมันเป็น gem ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับมันมีการทำให้คุณป้าเนี่ยปลดล็อก gem ระดับสองเหมือนกันแต่คุณจะต้องฟาร์มจน เอช อาร์ ของคุณหนึ่งร้อยแล้วก็คุณป้าก็จะปลดล็อก gem ระดับสองให้คุณเลือกตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าเลือกได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะนะ เวลาคุณมาคุยกับคุณป้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีทางเลือก มันมันจะมี choice ให้คุยอ่ะอยู่สาม choice ใช่ไหมอันนี้คืออันที่สามคือออกใช่ไหมอันแรกคือหลอมอันนี้อันอันที่สองคือคุยธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณป้ามีอัปเดตอย่างเช่นคุณ เอช อาร์ rank ถึงหนึ่งร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตัวเลือกให้คุยเพิ่มขึ้นมาให้คุยกับคุณป้าเสร็จคุณป้าก็จะอัปเดตสต็อกให้มันมีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับถ้าใครมีให้คุยเยอะกว่าเมนูสามอันนี้ก็ อย่าลืมคุยนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันจะต้องใช้ตั๋วนะครับในการมาแลกกับคุณป้านะครับแล้วตั๋วเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับนี่คือที่มาของคลิปนี้ครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยมันจะ หาได้ง่ายนะครับ ไม่ใช่หาได้ง่ายหาได้จากการแลกของ เอ็น พี ซี พอคุณ มาที่ End Game แล้วอ่ะมันจะมี เอ็น พี ซี หลายๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วเราสามารถแลกของกับกับเธอกับเขาได้นะครับ เมื่อคุณกับเมื่อคุณคุยกับ เอ็น พี ซี ที่แลกของเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไปอยู่ที่เขาจะไปรวมที่ทางเลือกที่น้องคนนี้แล้วนะครับนี่ทางเลือกที่น้องคนนี้แล้วนะครับนี่ นะครับ อยู่ที่เมนูแรกของน้องคนนี้ ของนาตะ
Somebody wants to make a trade.
นะครับเนี่ย อันนี้คือ เอ็น พี ซี ที่แลกของทั้งหมดนะครับที่เขาจะ เรียกร้องหาอันนั้นหาอันนี้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอา แลกของอะนึกออกไหมเป็นการเทรดนะครับ ซึ่ง ไอของที่เขาแลกแบบเนี้ยไอไอพวกเนี้ยมันจะสุ่มนะครับมันจะสุ่ม ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ย เอ็น พี ซี มันไม่ได้เอาตั๋วมาให้เราแลกอ่ะก็ให้เรานอนนะครับให้เรานอนเออก็คือนั่ง rest ในป่าในในแคมป์นะครับ ก็ก็จะเป็นการข้ามวันแล้วก็จะทำให้ เอ็น พี ซี มัน reset ของสุ่มนะครับซึ่ง เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเซกะนี่แหละก็คือ เอ็น พี ซี ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยนะครับ เนี่ยตั้งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีโอกาสสุ่มเป็นตั๋วออกมาให้เราก็จะไปแลกกับน้องคนนั้นนะครับทีนี้ปัญหาคือ ของที่เธอต้องการที่จะแลกเป็นตั๋วเนี่ยมันเป็นของที่เป็นดอกไม้กลางคืนที่มันมันบานในช่วงเวลาเฉพาะเจาะจงดังนั้นมันเลยวิธีการมีวิธีการในการฟาร์มหรือว่าไปการเอาไอ้ดอกไม้กลางคืนเนี่ยมาแลกตั๋วเพื่อไปแลกหลอมอีกทีหนึ่ง ที่ที่ค่อนข้างจะต้องมีลำดับขั้นตอนนึกออกไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทำให้ดู อันดับแรกให้คุณไปที่ map แรกของเกมนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่แคมป์ของเรานะครับ ซึ่ง กลับไปที่แคมป์หลักก่อนไปตั้งหลักก่อนกันละกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำขั้นต่อไปครับคือเราต้องมาแผนที่แรกครับแผนที่ทะเลทรายแล้วก็ไปสำรวจแล้วก็เปิดแคมป์ตามหลักตามลำดับดังนี้นะครับหนึ่งแคมป์ที่สามนะครับซึ่งจะอยู่บนยอดเขานะครับแคมป์ที่เก้านะครับซึ่งก็จะหาไม่ยากนะอยู่จุดนี้ของแผนที่นะครับมันอาจจะต้องขึ้นเถาวัลย์ไปนิดนึงนะครับแล้วก็จุดที่สิบก็อยู่ทางขวาสุดของแผนที่นะครับก็ไม่ยากอันนี้เป็นที่ราบธรรมดานะครับสามจุดนี้คือเป็นจุดที่เราต้องการนะครับโดยจุดที่สามอาจจะเป็นจุดที่อาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าอยู่ที่สูงเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปจุดที่สามให้ดูก่อนส่วนจุดที่เก้าจุดที่สิบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะวิ่งไปให้ดูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดที่สามมันเป็นจุดที่ผมจะบอกว่า มันมันอาจจะเปิดยากสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ วิธีไปแคมป์สามเนี่ย มันมีหลายวิธีนะครับแคมป์สามมันจะอยู่ทางซ้ายตรงเนี้ยของแผนที่นะครับด้านล่างเลขสามครับอยู่ข้างบนภูเขาเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามาซอกเขาเนี่ยมันจะอยู่บนนี้นะซึ่งวิธีการไปมันจะมีหลายวิธีแต่วิธีที่ง่ายเนี่ยก็คือเนี่ยครับถ้าคุณมองขึ้นไปตรงซอกเขาเนี่ยมันจะมีเป็นแมลงอยู่ให้คุณยิง slinger ไปเราก็จะสามารถโหนโหนได้แล้วคุณก็หันกล้องไปตรงที่ตั้งแคมป์อย่างนี้ครับแล้วก็กระโดดไปจบครับ หรือว่าคุณจะใช้วิธีการร่อนบินจากบนเขาที่สูงๆมานะครับแล้วก็มาจอดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะเลือกเอาครับแล้วคุณก็สามารถตั้งแคมป์หมายเลขสามตรงนี้ได้นะครับ เรามีแคมป์เก้าแคมป์สิบแคมป์สามครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับโดย เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือการฟาร์มดอกไม้กลางคืนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ขั้นตอนต่อไปให้ไปแคมป์ที่เก้านะครับแคมป์ที่แคมป์แคมป์ที่เก้ามันจะเป็นแคมป์ที่เราสามารถมองเห็นพระจันทร์ได้และเราก็ต้องทำปรับเวลาให้พระจันทร์เนี่ยมันเป็นพระจันทร์ที่เต็มดวงเพราะว่าไอ้ดอกไม้พิเศษเนี่ยมันจะบานเฉพาะช่วงเวลากลางคืนและก็พระจันทร์เต็มดวงด้วยและแคมป์ที่เก้าก็เป็นแคมป์เดียวที่สามารถมองเห็นพระจันทร์ได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำไมต้องแคมป์ที่เก้านะครับแล้วเราก็เลือกฤดู plenty ซึ่งเป็นฤดูที่ท้องฟ้าโล่งที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องเลือกช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าเราจะให้มันเป็นกลางคืนและเห็นพระจันทร์นะแล้วก็กดสามร้อย point ไปมันจะเป็นวิธีที่อาจจะเสีย guild point สามร้อย point นะครับ มันอาจจะดูเหมือนนานนะในการเตรียมตัวแต่ถ้าคุณ get แล้วมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้คือผมอธิบายไงมันเลยดูเหมือนนานนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้
I'll check our supplies.
มันมานะครับ
Yeah, thanks.
จะเห็นว่าตอนเนี้ยท้องฟ้ามัน cloudy นะครับก็คือมันแบบมีเมฆมากมันทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นพระจันทร์นะครับ ให้คุณหลับไปเรื่อยๆนะครับ หลับไปเรื่อยๆเพื่อให้เมฆเนี่ยมันหายไปนะครับวิธีการเหมือนเดิมครับเนี่ย plenty แล้วก็ night time หรือ no change ก็ได้ถ้าท้องฟ้ามันโล่งอยู่แล้วก็จะ no change ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ทำแบบเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเราได้ช่วงเวลาที่พระจันทร์มันเต็มดวงนะครับหรือจะเต็มดวงนะครับท่านผู้ชมให้ให้พักนะครับให้ rest จนกระทั่งเจอพระจันทร์รูปแบบนี้นะครับซึ่งมันอาจจะต้องพักเป็นสิบ สิบครั้งนะอย่าลืมว่าให้เลือกฤดู plenty แล้วก็เป็นช่วงเวลา night time กลางคืนนะแล้วก็ยืนรอนะครับถ้าเป็นท้องฟ้าที่เป็นเมฆอ่ะก็ก็ให้ข้ามได้เลยมันต้องเป็นท้องฟ้าโล่งๆแบบนี้แล้วก็พระจันทร์รูปแบบนี้เท่านั้นนะพระจันทร์เป็นเสี้ยวอย่างอื่นนะครับกลับซ้ายเป็นขวาก็ไม่ได้นะต้องพระจันทร์เต็มทางฝั่งครึ่งขวาเท่านั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับให้คุณไปขั้นตอนต่อไปก็คือเข้าไปพักอีกรอบหนึ่งแล้วฟังให้ดีนะเข้าไปพักอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิม plenty แต่ว่าเป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะครับคือเหมือนตอนนี้เกมมันล็อกไว้แล้วว่าเราอยู่ในช่วงเวลากำลังจะพระจันทร์เต็มดวงนะแต่เหมือนแบบหลอกเกมนิดนึงให้ย้อนไปตอนเย็นน่ะก่อนที่มันจะพระจันทร์เต็มดวงเพื่อให้มันเป็นช่วงเวลากลางคืนที่นานถ้าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นกลางไม่เปลี่ยนเป็นตอนเย็นนะมันก็จะเป็นเหมือนว่าเรามีเวลาในการฟาร์มคืนนี้น้อยไงเหมือนเราย้อนเวลาไปนิดนึงไปไปก่อนตอนเย็นก่อนหน้าที่จะพระจันทร์เต็มดวงเข้าใจไหมเหมือนเป็นการหลอกเกมนิดนึงนะครับอ่าปึ๊บอ่าย้อนไปตอนเย็นปึ๊บพอคุณย้อนเป็นตอนเย็นเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้คุณก็ไปเปิด quest อะไรก็ได้สัก quest หนึ่งนะซึ่ง quest ที่เราแนะนำในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับแต่เนี่ยมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น quest นี้นะแต่ว่าคือ key สำคัญคือเอา quest
Yes.
เปิด quest ในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาตอนเย็นกำลังจะกลางคืนใช่ป่ะแล้วคุณก็เปิด quest นะครับ optional แล้วก็ไปที่ quest The Leviathan Temple นะครับ นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น quest นี้ เพราะว่าถ้ามันเป็น quest อื่นเนี่ย ช่วงเวลามันจะเปลี่ยน ฤดูกาลมันจะเปลี่ยนนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นฤดูกาลที่ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงมั่ง เป็นช่วงเวลากลางวันมั่ง ดังนั้นให้เอาเป็น quest นี้นะครับ แล้วก็ไปนะ ซึ่งการที่เราจะไป quest นี้เนี่ย มันจะนับว่าเรายังเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอยู่ แต่เป็นช่วงเวลาตอนเย็นไง นะครับ
I'm all fired up!
อ่า พอเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมา เริ่มต้นแคมป์ไอ้แคมป์ใหม่
Commencing quest now. Are you prepared?
แต่เราไม่ต้องไปล่ามอน เราก็ไปแคมป์ที่ สิบก่อนเพราะแคมป์ที่สิบ
Supply shipments coming.
คือเป็นแคมป์ที่
Hope you find something useful.
ใกล้ดอกไม้กลางคืนที่มันกำลังจะบาน นะครับ ที่มันกำลังจะบาน ตอนเนี้ยพระจันทร์ไอ้กลางคืนเนี่ยกำลังจะมานะครับ กลางคืนกำลังจะมา เราก็จะวิ่งนะครับ ไปรอให้ดอกไม้กลางคืนเนี่ย บานนะ ครับ
On my way there.
ซึ่งตำแหน่งของไอ้ไอ้เจ้าดอกไม้กลางคืนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับ อ่า คุณเล็งไปที่
Look at all our ingredients.
ไปที่ ที่กบที่อะไรตรง นี้ก็ได้นะครับนี่นี่นี่
We should whip out the barbecue grill.
นี่นี่ เอ Ephemeral Blossom เนี่ยครับผม มันอยู่นี่นะ ขวาบนสุดเลยเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นกลางคืนแล้ว แล้วก็พระจันทร์มันกำลังจะเต็มดวงแต่เราอาจจะ
A giant vigor wasp.
มองไม่เห็นพระจันทร์ก็ช่างมันนะครับ
I guess they prefer the plenty too.
พอคุณไปอ่ะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีดอกไม้ เนี่ยบานแล้วนะครับ นี่ นี่ นะ แล้วคุณก็เก็บเกี่ยวไปนะครับ ดอกไม้นี่แหละก็คือเป็นดอกไม้แรนะครับ ดอกไม้หายากครับ อันเนี้ยเราได้ละหนึ่งดอกนะครับ แล้วคุณก็ไปที่ ดอกไม้ดอกที่สองที่อยู่ที่แคมป์ที่สามนะครับ แคมป์ที่สามนะ อืม เราเลือกอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปแคมป์ที่สามนะครับ คือตอนนี้เวลาของของช่วงเวลากลางคืนของเกมมันจะนับไปเรื่อยๆนะครับ พอมาแคมป์ที่สามให้คุณไต่ขึ้นไปตรงตรงนี้ที่มันมีรถเข็นอยู่นะครับ ให้คุณวิ่งไปตรงที่มีรถเข็นอยู่แล้วคุณก็กดกระโดด แล้วมันก็จะสามารถปีนขึ้นไปได้พอดี แล้วก็มันก็จะมีดอกไม้ตรงนี้นะครับ บนนี้มีแร่เต็มไปหมด แต่คุณไม่ต้องเสียเวลาแร่พวกนั้นก็ได้ เพราะว่าประเด็นคือเราจะต้องทำเวลาเรื่องดอกไม้นะครับ เพราะว่าเหมือนระบบหลังบ้านของเกมมันจะนับเวลาอยู่ พอเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็กด return to ไม่ใช่ return title นะ return to quest นะครับ อ่า เลื่อนไปที่เมนูที่สองแล้ว return from quest ไม่ใช่ return to quest return from quest เป็นการเหมือนยกเลิกนะครับ ยกเลิก quest นี้ แต่ว่าของที่เก็บจะเอากลับบ้านไปด้วย แต่ว่าเราจะล้มเหลวในการปราบมอนไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ ต้องการที่จะเคลียร์ เราต้องการที่จะทำเวลานะครับ เราจะมีเวลาในช่วงเวลาที่เกมมันยังยังนับเวลาเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยประมาณสักห้าสิบนาทีนะครับ เราใช้เวลาทำ quest เนี่ยประมาณสัก หมายถึงเข้าไปเก็บเกี่ยวเนี่ย ครั้งละประมาณสองนาทีได้นะครับเนี่ยแล้วก็ทีใหม่แล้วก็ไปใหม่ ครั้งละประมาณสองนาทีนาทีสองนาทีได้ ถ้าเราทำเวลาพอก็จะยิ่งได้ดอกไม้เนี่ยเยอะนะครับเราก็วนลูปทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าดอกไม้จะไม่บาน ถ้าเกิดว่าดอกไม้มันไม่บานแล้วเนี่ยก็แสดงว่า
Commencing quest now. Are you prepared?
ถ้าถ้าถ้าดอกไม้มันไม่บานแล้วก็แสดงว่าไอ้ เจ้า
A supply shipment's come in. Hope you find something useful.
ไอ้เจ้าพระจันทร์เนี่ยมันหมดลูปแล้วนะครับ พอพระจันทร์มันหมดลูป แล้วก็แสดง
The terrain here looks like a natural trap.
ว่าเราต้องไป นั่งพักจนกระทั่งได้พระจันทร์เต็มดวงใหม่ เออเขาเรียกอะไรนะพระจันทร์เกือบเต็มดวงนะครับ ให้เต็มฝั่งขวา เหมือนเดิมครับ เต็มฝั่งขวา พอเราเห็นว่ามันเต็มฝั่งขวาเป็นกลางคืน วันฟ้าโล่ง เต็มฝั่งขวาเสร็จ
This must be how the wind feels.
ให้คุณไปนอนให้ย้อนมันเป็นตอนเย็น นะครับ แล้วก็เปิด quest นี้ งงไหมเนี่ย แล้วก็มาดักรอดอกไม้ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลารอให้มันกลางคืนนิดนึง แล้วมันก็จะบานนะครับเราก็รอนะครับ รอจนกว่าดอกไม้มันจะบาน ก็เดี๋ยวเวลามันก็จะใช้เวลาสัก นาที หรืออะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวลองดูเวลานะครับ ระหว่างนี้คุณก็อาจจะไปเก็บเกี่ยว อะไรใกล้ๆอะไรก็ว่ากันไปนะ step คือหนึ่งเปิดแคมป์สาม เปิดแคมป์
I gathered some materials too.
เก้าเปิดแคมป์สิบเนี่ย มันบานแล้วเห็นไหม
Check your field pouch.
บานปุ๊บเก็บนะครับ เก็บเสร็จอ่า เปิด map ไปแคมป์สามนะครับ เปิดแคมป์สามแคมป์แคมป์เก้าแคมป์สิบแคมป์สามกับสิบเอาไว้เก็บเกี่ยวดอกไม้แคมป์เก้าเอาไว้เปลี่ยนพระจันทร์สังเกตพระจันทร์นะครับ แล้วคุณก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ตรงมุมที่มันมีรถเข็นนะครับ แล้วจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะบานแล้วเหมือนกันนะครับ ปึ๊บจบนะครับ step ต่อไป กด return to quest นะครับ return from quest ไม่ใช่เรียกผิดทุกทีนะครับ return from quest อันนี้ผมได้กี่ดอกแล้วนะสี่ดอกใช่ปะ เนี่ยใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะเผื่อใครที่ยังงงอยู่ว่า มันอะไรยังไงนะครับ เนี่ยคุณก็ไป เปิด quest เพราะว่าวันนี้มันยังเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอยู่
Right.
นะครับไปเปิด quest optional ไอ้นี่นะครับ quest the temple ไอ้ the ไอ้อะวิเลียทัน temple อะไรเนี่ยนะเป็น quest หนอนทะเลทรายสีม่วงตัวเดียวนะครับ แล้วก็
I'm all fired up.
เหมือนเดิมครับ ไปรอจุดที่ดอกไม้บานครับ
Commencing quest now. Are you prepared?
นี่มันจะเป็นจุดตรงนี้นะ
A supply shipment's come in. Hope you find something useful.
จุดเนินเขา นี้ คุณจะไปแคมป์สิบแล้วก็วิ่งก็ได้คุณจะแคมป์วิ่งไปตั้งแต่แรกก็ได้เพราะยังไงเสียเราก็ต้องรอให้กลางคืนมันมาอยู่ดี นะครับต้องรอให้ฟ้ามืดอยู่ดี
I'll just hop off for now.
ไปช้าไปเร็วก็ต้องรอฟ้ามืดอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะทำให้ดูแล้วนะ เพราะว่า คือมันจะต้องฟาร์มแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาให้คุ้มในในพระจันทร์วนมาหนึ่งรอบนะ เพราะว่ากว่าคุณจะวน loop หาพระจันทร์แบบนี้ได้ คุณจะต้องเสีย guild point เยอะมากนะครับ กว่าคุณจะวน loop ได้พระจันทร์เต็มดวงนี้ เพราะว่ามันเหมือนนอนครั้งนึงอ่ะมันจะคำนวณไม่ได้เป๊ะๆว่าจะต้องนอนยังไงให้ให้พระจันทร์มันมาเกือบเต็มดวงแบบนี้นะครับผม ดังนั้นถ้า loop มันมาได้ปุ๊บเนี่ยก็ ก็ใช้ให้คุ้มทำให้คุ้มนะครับ ให้เร็วที่สุด ทีนี้ ก็อย่างที่ผมบอกครับ วิธีนี้บางคนก็มองว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง บางคนก็มองว่ามันเป็นวิธีที่ ไม่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าเหมือนเทาๆหน่อยหรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินเอาแล้วกันว่ามันยังไง แต่ว่ามันก็จะเป็นการ ประโยชน์ของมันคือมันเป็นการทุ่นเวลาในการที่หาของบางอย่างเฉพาะเช่น gem level หนึ่ง level สองนะครับ gem level หนึ่งก็จะเป็น gem ที่มีให้แลกที่คุณยาย gem level สองก็มีให้แลกที่คุณยายเหมือนกัน แต่แต่ว่าเป็นจะต้องให้เลเวล เอช อาร์ ของเราอ่ะถึง rank หนึ่งร้อยก่อนนะครับ ก็จะมีการปลดล็อก gem level สองนะครับเนี่ยครับ ก็วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณทำมากพอเนี่ยคุณจะได้สิบกว่าเที่ยวนะครับ ก็จะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอกนะครับ แล้วก็ return from quest เหมือนเดิม คุณก็จะได้ สิบถึงยี่สิบ ดอก แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปแลกที่ เอ็น พี ซี ให้ดูว่าแต่ละดอกมันเอาไปทำยังไงต่อนะครับ อ่าอันนี้ผมเก็บมาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าผมก็ไม่เก็บจนกระทั่งมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพระจันทร์อ่ะนะ อ่าเก็บมาระดับหนึ่ง ถ้าเราจะเช็คว่าเราเก็บมาได้กี่อันแล้วนะ ให้กดที่ เมนูแล้วก็ Fill Pouch นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเห็นอันแรกนะครับ ว่าเราเก็บมาได้กี่อันแล้วนะครับ หรือรูปดูที่รูปหีบทางขวาตรงกลางข้างล่างทางขวาก็ได้ มันเขียนว่า สิบสี่ ก็คือเก็บมาได้ สิบสี่ อัน นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่ แมปนี้นะครับ ซูจานี้นะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่จะแลกของของเรา แล้วก็ลองเช็คดูว่าเราสามารถแลกนี่ไงนะครับ เนี่ย Go Relic Ticket เนี่ยครับผม เนี่ยจะเห็นว่าเธอจะต้องใช้ ใช้ไอ้ Night Pollen ก็คือไอ้ดอกไม้เนี่ยมาแลกนะครับ เนี่ยใช้ดอกไม้เนี่ยมาแลกนะครับ คือคือเราไม่จำเป็นจะต้องแลกที่ เอ็น พี ซี นี้โดยตรงนะ เราไปที่ ไอ้ตัวน้องน้องผู้ชายน้องนาตะก็ได้นะครับ เพราะเขาเป็นคนรวม พี ซี อยู่แล้ว เอ็น พี ซี อยู่แล้ว แต่ผมคุยให้ดูว่า เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้เป็นตัวที่ สามารถมีโอกาสแลกเป็นตั๋วได้นะครับ
Yes.
อันนี้มันรีแล้วยังเดี๋ยวผมดูก่อนนะ
They said this was our share from the Fire Spring Festival.
อ้าวเรียกผิดอันนะครับ นี่มันรี ลั่นผม
Would you like to trade something?
ดูก่อน อ่ายังไม่รีนะครับ ยังไม่รีเราก็ไปนอนนะครับ นอนเป็น นอนเป็นอะไรก็ได้นะ ครับ
Would you like to trade something?
นอนเป็นอะไรก็ได้เนี่ย rest นะครับ แล้วก็เลือกอะไรไป plenty night time เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นการ ลุ้นด้วยว่าพระจันทร์มันจะกลายเป็นอย่างที่เราว่าหรือเปล่านะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคุยกับนาตะเหมือนเดิมว่า นาตะมีตั๋วให้แลกไหมมัน
Hey, Bar.
มันก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ
Yes.
แต่ว่าบางคนเขาก็มองว่าเออ มันก็ คุ้มกว่า
Everyone in the village said they could help too.
ฟาร์มโดยไร้จุดหมายนะครับ อ่า อันนี้ดูแล้วไม่มีตั๋วใช่ไหมครับ ไม่มีตั๋วคุณก็ไปนอนใหม่ครับ อ่า ใครอยากจะเช็คอย่างอื่นด้วยก็เช็คนะ
Bye.
แต่ว่าเป้าหมายของเราคือเราอยากจะเอาตั๋วนะครับ ก็นอนอีกครับท่านผู้ชม นอนอีก no change เหมือนเดิม อืม night time นะครับ อันแรกไม่ต้องเลือกก็ได้ ก็คือเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ วิธีการเหล่านี้มันก็จะเปลือง guild point หน่อยนะครับ เปลือง guild point หน่อย แต่ว่าถ้าคุณเล่นมาถึงจุดนี้ guild point ก็น่าจะพอจะมีบ้างนะ แต่ถ้า guild point หมดก็ไปเล่นคอนเทนต์อย่างอื่นนะ ถือว่าเป็นการสลับคอนเทนต์แก้เบื่อแล้วกัน หรือจะไปจับปลาเหมือนไกด์ที่ผมทำขึ้นมาก็ได้นะครับ เนี่ยนะ คุณก็ไปที่ Item Trade เช็คเหมือนเดิมนะครับอ่าคราวนี้มาแล้วครับ
Would you like to trade something?
Gold Maiden Ticket มาแล้ว นะครับ อย่างเงี้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็รีไปเรื่อยๆนะครับ รีไปเรื่อยๆ เอ่อบางทีเนี่ยมันจะมีไอ ไอเม็ดตีบวกมาให้แลกเหมือนกัน โดยใช้ไอเจ้า เจ้าดอกไม้นี่เหมือนกัน แต่ว่า อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ แต่ว่าบางทีไออีเวนต์ในเกมอ่ะมันจะมาเรื่อยๆ อีเวนต์ในเกมอ่ะส่วนใหญ่มันจะแจกของตีบวกเกราะ ดังนั้นถ้าใครมีดอกไม้เหลืออยากจะแลกไออันเนี้ยด้วยก็สุดแล้วแต่นะครับเป็นเม็ดตีบวกเกราะนะครับ ขั้นรองสุดยอดนะ ขั้นรองสุดยอด อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าใครมองว่าเอ้ยไม่คุ้มก็ไม่ต้องแลก อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ อ่า อันนี้จะเห็นว่ามันแลกตั๋วได้อีกแล้วนะครับ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆท่านผู้ชม รีไปเรื่อยๆแล้วแลกไปเรื่อยๆนะครับ พอคุณแลกตั๋วจนพอใจแล้วใช่ป่ะ คุณแลกตั๋วจนพอใจปุ๊บคุณก็ไปหาคุณยายนะครับผมผมอันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างนะ ผมยังแลกได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่นะครับ แต่ผมจะทำเป็นตัวอย่างว่าตั๋วเหล่านี้มันจะคุ้มค่าในการไปแลกคุณยายยังไงบ้างนะครับ มันจะมีตั๋วหลายๆรูปแบบนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเราจะมาแลกกับคุณยายนะครับ ตั๋วที่เราจะมาแลกคุณยาย นะครับ เนี่ยดูไอ้นี่พันสองร้อยนะครับ ไอ้นี่สามร้อยนะครับ สมมติว่าผมอยากจะได้ ได้
Are you looking for something?
ได้อาวุธใช่ไหมอยากจะได้ gem อาวุธใช่ไหม เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมใช้ ตั๋วสีทองนะครับหนึ่งใบเนี่ยผมจะได้ เพชรหรือว่า gem เนี่ยมาลุ้นตั้งสิบสองเม็ดเอ้ยไม่ใช่ตั้งสิบเม็ดนะท่านผู้ชมครับ ที่มันเป็น gem ระดับเจ็ดแล้วก็เป็นของอาวุธแน่ๆเนี่ยมันได้ตั้งสิบเม็ดสิบเม็ดเนี่ยมันก็ต้องมีที่เราต้องการแน่นอนล่ะนึกออกไหมส่วน อันเนี้ย relic เนี่ยก็จะเป็นอันที่เราจะไป craft อาวุธระดับอาเทียนหรือว่าสีเขียวนะครับถ้าผมใช้ gem สีทองเนี่ย ผมก็จะได้ relic ตั้งสิบห้านะครับ อันนี้แค่ใบเดียวนะ ถ้าผมใช้ silver ด้วยก็ว่ากันไปก็บวกไปอีกสามร้อยก็จะได้อีกสามเป็นสิบสามนะครับ เนี่ยก็จะเป็นสิบสามทีนี้ท่านผู้ชมลองลองนึกภาพนี่ได้รวมกันก็เป็นสิบแปดเนี่ยรวมเป็นสิบแปดไม่ใช่สิบสาม แล้วลองนึกภาพว่าถ้าท่านผู้ชมไปนั่งรีแล้วก็เป็นตั๋ว ทอง เอาตั๋วทองนะไม่แลกตั๋วเงินเนี่ยเอาตั๋วทองทั้งหมดเลยสิบใบคุณก็จะได้เป็นเท่าไหร่ล่ะ นึกออกปะ มันก็จะได้เป็นเป็นร้อยอ่ะนะครับเป็นร้อยเพราะว่าอันนึงมันได้สิบสองใช่ป่ะ อันนึงมันเท่าไหร่นะอันนึงสิบห้า ก็คือสิบใบก็ได้ร้อยห้าสิบอ่ะ ถ้าเป็น gem นะครับ ถ้าเป็น gem สมมติว่าผมอยากจะได้ gem อาวุธใช่ป่ะ แล้วก็ใช้อันนี้ได้เท่าไหร่ได้สิบอ่าสิบใบก็ได้ หนึ่งร้อยเม็ด ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการไปรีนะเออไอไอดอกไปรอบนึงคุณได้สิบกว่าดอกแน่ๆนะครับ สิบยี่สิบดอกแน่ๆแต่ว่าที่จะต้องใช้เวลาหน่อยคือใช้เวลาในการรีเพื่อหาใบทองแรกนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมจะไปลองรีแล้วก็จะแลก แบบสะใจให้ดูว่าถ้าใบเยอะๆจะเป็นยังไงนะครับ ผมมาแล้วท่านผู้ชมผมความอดทนต่ำผมรีจนแลกได้แค่ใบเดียวเหมือนกันโอ้ต้องรีบ่อยเหมือนกันนะแต่ระหว่างที่รีก็ขอให้ไปทำอย่างอื่นให้คุ้มค่าเช่นถ้าเรือสำเภามาก็ไปเช็คเรือสำเภาไปเก็บเกี่ยวถ้าเกิดว่าของเก็บเกี่ยวเต็มในระหว่างที่เราข้ามวันนะครับไปดูแผนที่เผื่อจะมีมอนตัวที่ได้รางวัลดีๆแล้วคุณก็ save ไว้นะครับเออทำการข้ามวันน่ะให้คุ้มค่าจะได้ไม่ต้องเสียดาย point มากนะครับเพราะมันต้องใช้ point เปลืองเหมือนกัน เนี่ยสมมติว่าผมจะแลกอาวุธนะ แล้วก็ใช้ gem นะ เออไม่ใช่ใช้ใช้ตั๋วนะครับสองใบนะครับตั๋วนี้ใบหนึ่งเป็นยี่สิบสองเมตรนะครับแลกออกมาปุ๊บ คุณป้าไอเขาบอกว่า แต้มมันแบบเกินมาหก หกสิบแต้ม ขาดเหลือหกสิบแต้มจะทิ้งเลยหรือเปล่าเราอาจจะใช้ของอย่างอื่นนะมาใส่ให้มันกลายเป็นหกสิบแต้มพอดีก็ได้เหมือนกันนะครับเอออันนี้ก็เลือกเอาของอย่างอื่นมาใส่ให้มันเป็น ให้มันได้หกสิบแต้มเนี่ยก็ได้นะครับอันนี้ อันนี้อันนี้แต่ว่าผมจะทำเป็นตัวอย่างนี้ผมก็จะไม่ได้ไม่ไม่เสียดายหกสิบแต้มนี้นะครับผมก็จะใช้เลยนะครับ ปึ๊บ จะใช้มั่นใจนะว่าจะใช้ไอเทมเหล่านี้หลอมให้กลายเป็นยี่สิบสองไอเทมผมมั่นใจนะครับ กด confirm ไปเลยแล้วเราก็จะได้ gem เหล่านี้มาเป็นแถวเลยครับ แล้วเราก็เช็คดูว่า gem เหล่านี้เป็น gem ที่คุณมองว่าเฮ้ย คุ้มค่าราคาน้ำอัดลมไหมนะครับ gem ระดับสามเนี่ย gem เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีระดับสองปนมาด้วยนะครับ เนี่ยคุ้มค่าราคาน้ำอัดลมไหมตั๋วมันจะมีแยกเป็นสองประเภทนะครับเมื่อกี้เป็นตั๋วหลอมใช่ไหมมันจะมีตั๋ว relic เหมือนกันเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาแลกตั๋ว relic ให้ดูว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับนี่ครับแลกให้ดูนะฮะ แล้วก็เราอาจจะเติมให้มันเต็มเหนียวนะครับให้มันเต็ม อ่าเต็มสิบเก้าอันพอดีนะครับแล้วเราก็กด หลอมนะครับ ปึ๊บ
There you are.
อ่า ก็จะได้เป็นระดับแปดทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็คุ้มค่าไม่คุ้มค่าก็ดูเอานะเป็น Attack Infusion เป็น อะไรอ่ะเป็นอะไรสายตรงสายการเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
Give it a try.
เนี่ยครับก็เป็นการ ฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องไปสู้มอนเลยนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับก็ผมก็มีหน้าที่นำเสนอให้ดูถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับใช้คลิปนี้เออใช้เทคนิคนี้ทริคนี้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์มาแชร์กันนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ